สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆมาบริหารสมองกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าบริหารสมองที่คุณครูฝ้ายนำมาฝากเด็กๆในวันนี้จะยากหรือว่าง่าย เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูท่าบริหารสมองของเรากันนะคะ ให้เด็กๆชูมือขึ้นมาสองข้างแบบนี้เลยนะคะ อีกข้างหนึ่งจีบ อีกข้างหนึ่ง ให้เด็กๆทำแบบนี้นะคะ ทำท่าแบบนี้นะคะ แต่ให้ตั้งขึ้นเป็นแนวเดียวกันแบบนี้ค่ะ อ่า ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ช้าๆนะคะ อีกข้างหนึ่งจีบ อีกข้างหนึ่งทำมือตั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสลับข้างนะคะ เด็กๆดูนะคะ ช้าๆ นี้ อย่างนี้นะคะ อ่า ได้ไหมคะ ช้าๆ ช้าๆ แบบนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูฝ้ายนะคะ จะทำไปพร้อมๆกับเด็กๆ สิบ รอบก่อนนะคะ นับพร้อมกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สิบของใครเหมือนกับคุณครูฝ้ายบ้างคะ อ่า ต้องเหมือนกันนะ ต้องเหมือนกันนะคะ อ่า เอาละค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้ท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบริหารสมองท่าสลับจีบนะคะ ไปพร้อมๆกับคำคล้องจองที่คุณครูฝ้ายนำมาฝากเด็กๆกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำท่านะคะ ไปพร้อมๆกับคำคล้องจองที่คุณครูฝ้ายนำมาฝากเด็กๆเลยนะคะ เตรียมพร้อมเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ อ่า ได้ไหมคะ ใครจบที่ท่าเหมือนคุณครูฝ้ายบ้างคะ เก่งเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เอาละค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ อ่า ใครจบท่าเดียวกับคุณครูฝ้ายบ้างคะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ฝึกบริหารสมองแล้วเด็กๆรู้สึกสดชื่นไหมคะ เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เห็นไหมคะว่าคำคล้องจองของคุณครูฝ้ายมีอยู่คำหนึ่งนะคะเด็กๆที่เป็นตัวหนังสือสีแดง เด็กๆได้สังเกตไหมคะ คือคำว่าอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ คือคำว่าเยอะ เยอะ เอ๊ะ คำว่าเยอะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเยอะคือคำที่ประสมด้วยสระอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ ไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้สระเอะ สระเอะนะคะ เด็กๆเป็นสระเสียงสั้น สระเอะนะคะ จะผสมด้วยสระทั้งหมดสามสระนะคะ คือมีสระเอนำหน้า สระอตามมา และสระอะอยู่ข้างหลังค่ะ รูปของสระเอะจะเขียนแบบนี้นะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักกับสระเอะแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำประสมสระเอะนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านตามเสียงดังๆเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านคำแรกกันเลยนะคะ กอเอะเกะ กอเอะเกะ คำต่อไปนะคะ ขอเอะเขะ ขอ เออ เค เด็กๆจะต้องฝึกออกเสียงตามคุณครูฝ้ายด้วยนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ คอ เออ เค คอ เออ เค คอควายออกเสียงคอนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ งอ เออ เงอะ งอ เออ เงอะ จอ เออ เจอ จอ เออ เจอ ชอ เออ เชอ ชอ เออ เชอ ชอชิงออกเสียงชอนะคะ ชอ เออ เชอะ ชอ เออ เชอะ และชอช้างออกเสียงชอนะคะเด็กๆ ดอ เออ เดอ ดอ เออ เดอ ตอ เออ เตอ ตอ เออ เตอ ทอ เออ เทอะ ทอ เออ เทอะ นอ เออ เนอะ นอ เออ เนอะ บอ เออ เบ บอ เออ เบ ปอ เออ เป ปอ เออ เป มอ เออ เม มอ เออ เม ยอ เออ เยอะ ยอ เออ เยอะ ลอ เออ เลอะ ลอ เออ เลอะ ลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ อ เออ เออ อ เออ เออ ต่อไปเป็นคำสองพยางค์นะคะเด็กๆ เลอะเทอะ เลอะเทอะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ เงอะ งะ เงอะ งะ ต่อไปนะคะ เฟอะ ฟะ เฟอะ ฟะ เยอะ แยะ เยอะ แยะ เฉอะ แฉะ เฉอะ แฉะ เทอะ ทะ เทอะ ทะ และคำสุดท้ายนะคะ เนอะ หนะ เนอะ หนะ เอาละค่ะเด็กๆ เราได้ฝึกอ่านคำผสมสระเอะกันไปแล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ คุณครูฝ้ายนะคะ มีแบบทดสอบนะคะ มาให้เด็กๆช่วยกันหาคำตอบด้วยละค่ะ เอ๊ะ คุณครูฝ้ายอยากทราบจังเลยค่ะ ว่าจะมีเด็กคนไหนนะที่ช่วยคุณครูฝ้ายหาคำตอบได้ถูกทุกข้อเลย เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบของคุณครูฝ้ายกันเลยค่ะ เรามาดูแบบทดสอบกันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูฝ้ายนะคะ มีคำอยู่ด้านบนทั้งหมด หก คำนะคะ คำแรกเลยนะคะ คือคำว่า เลอะ คำที่สอง เฉอะ คำที่สาม เตอะ คำที่สี่ เยอะ คำที่ห้า เหนอะ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า เจอะ เอ มีทั้งหมด หก คำนะคะ เด็กๆ คุณครูฝ้ายนะคะ จะให้เด็กๆช่วยกันหาคำตอบว่าประโยคที่คุณครูฝ้ายมีให้ดังต่อไปนี้ ควรจะนำคำไหนมาเติมให้ประโยคของคุณครูฝ้ายสมบูรณ์ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ แม่เปิดน้ำทิ้งไว้จนพื้นจุดจุดจุดแฉะ เอ๊ะ เด็กๆคะ คุณครูฝ้ายจะนำคำว่าอะไรมาเติมให้ประโยคนี้สมบูรณ์ดีคะ มีเสียงเด็กตอบมาแล้วค่ะ มีเด็กๆตอบว่าเฉอะ จะใช่คำว่าเฉอะหรือเปล่านะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ประโยคนี้นะคะ ต้องเติมคำว่าเฉอะ จะได้ว่า แม่เปิดน้ำทิ้งไว้ จนพื้นเฉอะแฉะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูประโยคที่สองกันเลยนะคะ สุนัขเล่นโคลนจนจุดจุดจุดเทอะเต็มตัว สุนัขเล่นโคลนจนจุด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 เทอะเต็มตัว เอ๊ะ ประโยคนี้ไม่รู้ว่าเด็กๆจะตอบถูกหรือเปล่านะ จะนำคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ เอ๊ะ อ๋อ มีเด็กตอบมาแล้วค่ะ เด็กๆตอบว่า เลอะ จะใช่คำว่าเลอะหรือเปล่านะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำว่าเลอะ ถูกต้องค่ะ ประโยคนี้นะคะก็จะได้ว่า สุนัขเล่นโคลนจนเลอะเทอะเต็มตัว เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ ประโยคที่สาม คุณพ่อใส่แว่นตาหนา จุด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  คุณพ่อใส่แว่นตา หนา จุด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  เอ๊ะ คุณพ่อใส่แว่นตาหนาอะไรคะเด็กๆ ทราบไหมคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ อ๋อ มีเด็กตอบมาแล้วค่ะ เด็กๆตอบว่า เตอะ เอ๊ะ จะใช่คำว่าเตอะไหมคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ประโยคนี้นะคะ เติมคำว่า เตอะ ประโยคของเราก็จะได้ว่า คุณพ่อใส่แว่นตาหนาเตอะ เก่งมากๆเลยค่ะ ประโยคที่สี่นะคะ คุณยายไปจุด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 คุณตาที่ตลาด คุณยายไปจุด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 คุณตาที่ตลาด เอ๊ะ คำนี้เราจะเติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ คุณยายเขาไปจุดจุดจุดคุณตาที่ตลาด อะไรนะคะ อ๋อ เด็กๆตอบว่าเจอ จะใช้คำว่าเจอหรือเปล่านะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ ต้องตอบคำว่าเจอ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า คุณยายไปเจอคุณตาที่ตลาด สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ คุณแม่มีกระเป๋าเก็บไว้จุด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 แยะ คุณแม่มีกระเป๋าเก็บไว้จุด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 แยะ เอ๊ะ คุณแม่มีกระเป๋าเก็บไว้อะไรเอ่ย เด็กๆตอบถูกไหมคะข้อนี้ สุดยอดเลยค่ะ เด็กๆตอบว่าเยอะ เอ๊ะ จะตอบเยอะหรือเปล่านะ ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ ตอบคำว่าเยอะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า คุณแม่มีกระเป๋าเก็บไว้เยอะแยะ เก่งมากๆเลยค่ะ และประโยคสุดท้าย มะลิทำน้ำหวานหกใส่พื้น จนเหนียวจุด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 หนะ มะลิทำน้ำหวานหกใส่พื้น จนเหนียวจุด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 หนะ ประโยคนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่าเหลือคำตอบเพียงข้อเดียว นั่นก็คือคำว่าเหนอะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ประโยคนี้นะคะ ก็จะได้ว่า มะลิทำน้ำหวานหกใส่พื้น จนเหนียวเหนอะหนะนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกทุกข้อบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ แบบทดสอบเด็กๆชอบไหมคะ มีเด็กคนไหนบ้างนะที่ตอบถูกทุกข้อเลย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆหมดเวลาของคุณครูฝ้ายแล้วค่ะ เด็กๆสามารถกดดูคลิปซ้ำๆได้เลยนะคะ ดูจนกว่าเด็กๆจะเข้าใจได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะก่อนจากกันคุณครูฝ้ายนะคะ ก็มีทั้งใบความรู้และใบกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูฝ้ายนะคะจะอธิบายใบกิจกรรมให้เด็กๆเข้าใจนะคะ เด็กๆดูในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่สามใหญ่ คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระเอะประกอบภาพ คุณครูฝ้ายนะคะจะเฉลยภาพแรกนะคะ ให้เด็กๆเติมคำว่าเยอะ เยอะ ภาพนี้นะคะก็จะได้คำว่าขยะเยอะแยะ และด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเลือกภาพข้างบนหนึ่งภาพ แล้วแต่งประโยคโดยใช้คำที่อยู่ใต้ภาพนะคะ เด็กๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใช้คำไหนมาแต่งประโยค และในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ข้อที่สี่ใหญ่ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม ที่สำคัญเลยนะคะ เมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้ว อย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะ และข้อที่ห้าใหญ่ข้อด้านล่างสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเอะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูฝ้ายต้องไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ